กาลครั้งหนึ่ง เราได้มาอยู่กินกับสามีที่จังหวัดอุดรธานี โดยตัดสินใจมาเช่าบ้านอยู่แถวๆชนบท เนื่องว่าราคาบ้านเช่าต่อเดือนไม่สูงมากนัก และบรรยากาศแถวนี้ก็เงียบสงบ ไม่วุ่นวายเหมือนในตัวเมือง และตอนนั้นเองเราก็ได้ตั้งท้องได้หกเดือนแล้ว ส่วนสามีก็ทำงานเป็นรปภ.ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดร บางวันสามีก็จะเวียนผลัดไปเข้าเวรกะดึกและปล่อยให้เราอยู่บ้านคนเดียว ตอนแรกเราก็กล้าๆกลัวๆ แต่พอนอนคนเดียวไปได้สักคืนสองคืน ก็เริ่มรู้สึกชิน ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิด จนกระทั่งในคืนไหนไม่รู้ จู่ๆเราก็เกิดฝันประหลาดขึ้นมา โดยฝันว่ามียายแก่คนหนึ่งมายืนจ้องมองเราอยู่ที่หน้าต่าง เฮ้ย ยาย ยายเป็นใคร แล้วยายมายืนดูอะไรที่บ้านหนู เราพูดถามต่อยายแก่คนนั้น แต่ยายแกก็เอาแต่นิ่งเงียบ และไม่มีทีท่าว่าจะตอบกลับมาเลย ในวันต่อมา เราก็รีบนำเรื่องนี้ไปเล่าให้สามีฟัง
นะฮะกระแสวันนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
พี่คะ เมื่อคืนหนูฝันแปลกๆฝันว่ามียายแก่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะมายืนจ้องมองดูหนูทั้งคืนเลยอ่ะ
ที่ ช่วยเหลือมากนะครับเพราะว่า คนนี้ กำลังจะแต่งงานเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับปรากฏว่าสิ่งที่มันช็อกความรู้สึกเธอมากคือ
อย่าคิดมากเลย มันก็แค่ความฝันนั่นแหละ แต่ว่าที่หนูฝันเมื่อคืน
เจ้าบ่าวหายไป
มันเหมือนจริงมากๆเลยนะพี่
ติดต่อไม่ได้พยายามติดต่อพยายามโทรหาก็ไม่ได้
อย่างงมงายไปหน่อยเลยนะ
หลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่านี่
สามีเราหาว่าเรื่องที่พูดให้ฟังเป็นเรื่องไร้สาระซะอย่างนั้น
หลายคนบอกว่าสามียอมรับเรื่อยๆบอกว่าเป็นเพราะว่า
หลังจากอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้มาได้ประมาณหนึ่ง
มากเกินไปหรือเปล่า
เรากลับรู้สึกว่าบรรยากาศภายในบ้านมันอึดอัด
ภาพหรือเปล่าไป
ถึงแม้ว่าจะเปิดประตูหน้าต่างรับลมแล้วก็ตาม
เรื่องราวเกิดอะไรขึ้นแล้ว คนนี้
แต่ภายในตัวบ้านก็ยังรู้สึกไม่ปลอดโปร่งอย่างที่ควรจะเป็น และในคืนวันพระใหญ่ เราก็ได้ฝันว่าตัวเองปวดท้องมากๆ เหมือนลูกในท้องอยากจะออกมาลืมตาดูโลกเต็มทีแล้ว ข้างกายก็ยังมองเห็นสามีคอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่าง และในความฝัน ก็ปรากฏมียายแก่คนหนึ่ง แกเดินเปิดประตูเข้ามาภายในบ้านของเรา ก่อนที่ยายแก่คนนั้นจะแนะนำตัวเอง ไม่ต้องกลัวนางหนู ยายเป็นหมอตำแย จะช่วยทำคลอดให้เอง ขณะที่ยายแก่กำลังทำคลอดอยู่นั้น สักพัก เราก็มองเห็นริมฝีปากของยายเริ่มขยับไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าแกกำลังสวดบริกรรมอะไรบางอย่าง และเกิดส่งผลให้ร่างกายของเราเริ่มตึงชาขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อได้จังหวะ ยายแก่ค่อยๆใช้มือล้วงเข้าไปในปากช่องคลอดของเรา ความรู้สึกมันเจ็บปวดมากๆ ถึงแม้จะเป็นเพียงความฝันก็เถอะ ซึ่งเราเห็นสีหน้าของยายแก่แสยะยิ้มออกมา ท่าทางก็ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเราเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั่นเอง ยายแก่รีบคว้านมือ ดึงเอาอะไรในท้องของเรา พร้อมกระชากดึงพรวดเดียวออกมาเลย เป็นอะไรนะฝันร้ายเหรอ จากนั้นเราก็เล่าเรื่องความฝันให้สามีฟัง ส่วนสามีก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่กันไว้ดีกว่าแก ว่าแล้วสามีเราจึงพาไปหาหลวงพ่อที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อถามถึงเรื่องราวในความฝัน ครู่หนึ่ง หลวงพ่อท่านก็พูดทักขึ้นมา บ้านที่พวกโยมอาศัยอยู่ ปลูกเองหรือเปล่า เป็นแค่บ้านเช่าค่ะหลวงพ่อ ผีปอบ มันมีผีปอบตนหนึ่ง อาศัยอยู่แต่ก่อนแล้ว พวกเรากำลังมาแย่งที่อยู่ของมัน ว้าย ตายแล้ว จริงเหรอเจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอให้มีสติอยู่เสมอ แม้แต่เพียงความฝันก็อย่าชะล่าใจไปตามมัน และอีกอย่าง ปอบตัวนี้มันกำลังจ้องจะกินเด็กในท้องของโยมด้วย ฟังแล้วยิ่งผวาหดหู่ไปกันใหญ่ หลวงพ่อท่านก็แนะนำให้ย้ายบ้านออกไป แน่นอนพวกเราคิดจะย้าย แต่ก็ขอให้ผ่านอาทิตย์นี้ไปก่อนเถอะ และในคืนนั้นเอง ขณะที่เรานอนอยู่ในบ้านกับสามี ซึ่งเป็นช่วงเวลากึ่งหลับกึ่งตื่น เรารู้สึกเห็นเหมือนมีใครเดินเข้ามาภายในบ้าน แต่สิ่งที่เรารับรู้ในขณะนี้ รู้สึกเหมือนมีอะไรมาลูบคลำอยู่บริเวณหน้าท้องของเรา เป็นเหตุให้เราเผลอหรี่ตาขึ้นไปมอง กูจะกินลูกของมึง เราทำอะไรไม่ถูก พยายามสวดมนต์ แต่ความฟุ้งซ่านในหัวทำให้เราสวดไม่ได้ และแล้วผีปอบยายแก่ มันก็ค่อยๆยื่นมือเข้ามาหาเราช้าๆพี่ช่วยด้วย เฮ้ย และเรากับสามีก็ไม่มีใครกล้านอนอีกเลยจนถึงรุ่งเช้า หลังจากเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราจึงตกลงใจ เตรียมเก็บข้าวของจะขอย้ายออกไปอยู่ที่อื่นในวันนี้เลย ใครอยากจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะ